ตำนมจีนครับวันนี้ตำนมจีน เครื่องแกงตีเมงเป็นเครื่องแกงโบราณ อืม เครื่องแกงก็เหมือนเครื่องแกงคั่วครับแต่ว่าอันนี้แม่แกทำแบบสูตรโบราณใช้ข้าวสารเหมือนกันเวลาทิม อืมนี่เครื่องแกงครับเคยเสร็จแล้ว อ่า ใส่หม้อครับ ใช้น้ำประมาณสามลิตร ได้นะไม่นะสามลิตรนะ อืมเครื่องแกงถ้าซื้อก็ตกประมาณสามสิบบาท เคยประมาณช่องกรัมครึ่ง อันที่เห็นเป็นที่เรื่องมันเป็นน้ำที่เราต้มปลานะครับนี่นี่ น้ำที่ต้มปลาตัวนี้พอปลามันต้องต้มก่อนมาทำขนมจีนหนึ่งเราใช้ตะมุนไพรไปแล้ว ขี้ขี้มิ้นไคลใบกรูดว่ามาเตรียมแล้วก็เอาน้ำต้มปลามาใช้ในนี้กันผลไปอ้อม ละลายละลายข้าวมันครับแล้วก็ปลาไปตั้งไฟตัวเดียว
อืมเสร็จเขาก็ต้องไป
เสร็จแล้วเอาไปตั้งไฟเลยทีนี้ ปลาก็ต้องมาแกะแบบนี้นะครับเอานั่งออกเอานั่งออกเอาแต่เนื้อ ใช้ปลาฟักตัว เถิดบอกว่าปลาซากก็ได้ นี่มันชุดโบราณนะครับชุดของก้อนครับอันนี้นำแกง บอกเกเกเกแล้วกันนี่ครับ อืมเอาไปติ้มไม่ละเอียดเลย แล้วก็เอาไปใช้เวลานำแกงปรุงแล้ว ติ้มปลานะครับติ้มปลา ติ้มไม่ละเอียดเลยปลา อันนี้เป็นกลางมันนะครับกลางปลาก็ไม่ตุ้ม อ่าเอามาติ้มติ้มติ้มอะไรเหมือนกันแล้วก็ ขอไปเตะตรองแล้วก็เอาน้ำวะตรองเอาน้ำว่านมันได้ในหม้อตัวเดียว ก็ใส่ปลองกับปลา อ่าติ้มติ้มติ้มแล้วเป็นกลางมันนั่นกลางมัน แล้วก็มาตั้งไฟกับ รอมันเดือดแล้วก็ใส่ปลา อ่าทีนี้มาปรุงตั้งไว้เลยครับ น้ำตาลทราย
ต้องจนกับไว้
น้ำตาลทรายประมาณร่องจอนกากเว้ย แล้วก็นี่ครับนี่นี่นี่อันนี้เป็นน้ำกลางปลาครับกลางปลาที่เราติ้มเล็กเดียว เอามาละลายละลายนะครับไม่ต้องเทไปให้กลางไอ้กลางกลางมันลงไป อืม ละลายเอาน้ำว่านงอกระดูกมัน กระดูกปลา ใส่ลงไป อืมเสร็จ หลายที่อยู่นึง จ้องที่จ้องที่ลายจ้องที่ ใส่ลงไป นี่เป็นน้ำแกงเป็ดน้ำแกงเป็ด แล้วมันจะมีน้ำแกงว่านอีกน้ำแกงกัน ผิดกว่ากับทีนี้ รอมันปรุงลืมใจยัง ใกล้นะครับใกล้ทุบแล้วก็จอแล้วก็ใส่ลงไป พอความหอม หลังจากที่ปรุงแล้วก็ละลายปลาเนื้อปลาใส่ลงไป นั่นเป็นเนื้อปลากับเนื้อปลา ใส่ไป ใส่ปลาประมาณครึ่งกิโล
แต่ก็ร้อยเดือนทุกที่นะร้อยเดือนทุกที่ก็บิ๊กแจ๊กได้เลย
เครื่องปรุงก็ได้เครื่องปรุงปกติกับเกลือน้ำตาล อืม รสดีพวกเนี้ย แล้วก็โรยเดือดอีกทีแล้วก็เจ็ดเรียบร้อย
พี่ไอ้นักว่า
โยมโยมไม่รู้ว่ามาเที่ยวโยมนี่เที่ยวไหนเที่ยวขึ้นเครื่องขึ้นเลย
เอาไปใจ
โลหนึ่งกินขั้นมาถึงโลตรงเม็ดไปยังมากิน
เย็นมันขึ้นที่
แต่มันกินนั่นกันเลยแต่ว่ามันอ่อนแป๊บสักนิดมันไม่ตีฟรี
โอ้ว่า ยินเนาะกินออกร้องกันเราวันนี้
รับลุย
แกกินเครื่องเองออกมาอืมนะเกี้ยว
เห็นว่า
อืม
อืม
เฮ้ย
เจเลี้ยง
ไม่
เนี่ยเขาวะ ไม่ใช่
ไอ้ที่ด้า
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวตะลังมันว่ามึงเดียว
ใช่ โอ้โอ้โอ้
ไอ้ปิงเลยรถมัน
โอ้มันนี่เลยสด
ต้องไปออกร้องกันแล้ว
อืม
ไม่คนเลยตัว
ฮะ
ไปอยู่ไกลนี่เจ๊งนึกเลยว่า
ไปปลื้อ
ไอ้ไม่รู้
หนุ่มจีนหนุ่มจีนครับวันนี้
ไม่ได้เห็นลำน้อย
อืม
อยากรู้อยากรู้ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตา
ผมบอกเลยว่า
อยากรู้ได้
ตั้งแต่เลยผมยัยโมนี่ยัยเย็นจุดอะไรนะ กว้างนั่นมัน
น้ำมันเลยนะ
เดี๋ยวนั่นที่ว่ามันเอากว้างไว้ตรงนี้
ไม่เห็นน้ำไม่ไม่ไม่คุยกันเกิน
อยู่ตรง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 วันแล้ว
ได้เราไปยุบกันได้เรา
มาเลย
ฮะ
ไปอยู่ตรงตรงตรงวันแล้วนะ
เออ
แต่มาไปแล้ว ไปเวลานอนเออเรา
ใส่เออชื่อกันเออ
มันไปหลังข้างกองแล้ว
เกือบไปแล้วเกือบไปกินหัวแล้ว แกวันเนี่ยร้อนมากร้อนนึงไม่ดีมันชอบ แกก็ร้อนนะซึ่งก็ร้อนซึ่งแกนะแต่
ตอนนี้เป็นรอบน้ำพริกแบบนี้
แต่ว่าดีว่ามันไม่มีเสือไฟเสือมารบรบกวน มาละ กินปลองๆมา
จ้างผมไปไหนเลย
บวกว่า
ลูกใหญ่นี่ไหม เนี่ยอยู่ที่ผมลูกใหญ่
ฮะ
ไม่เดี๋ยวมีกองขึ้นในรถเนี่ย
บวกที่ตัน
โอ้ไม่รู้ไปไหนเนี่ยดูกัน
มีรู้ใช่ไหม
เดี๋ยวกินกินก่อน
มันมีกรอบขึ้นยังไง
มาก็ มาก่อน
ผม ไม่ใจอ่านแต่ เลยไม่นอกคน หนูโน่พี่ได้เก็บน้ำพริกนี่เนี่ยต้อง ดังแกงแป๊ะทำไมคนรอบไหนอยู่เบื่อจัง ตาไก่เอาแป๊ะจะนอนดีๆรถตัวได้ดีแป๊ะได้ก่อน
ถ้าเป็น โอ้มือใครไม่ถึงน้ำมือแค่เดียว
เออน่าจะไม่กินก้น มุมมันดาวลุงดาวแหละ ในนี่ก้อนมันกินข้าว ไม่สั่งเกลือนี่แกงกันติ้งเครื่องเองวันเลยเลยกูได้เลยยากเครื่องเส้นมือ
ข้าวเลย
หุ่นดีนู่นไล่วันเนาะ
เมื่อตาข้าวผอเรียก
ลูกอะไรมากใหญ่ยากมัน
ดีเลยไหมเอาข้าว งั้นมามุ่งไปเลือกขอก่อนเจ๊อีกเดียว
นี่ว่า พอที่เราทำใกล้ ที่ได้ได้มาตอนนั้น
ได้มัน
ลูกเราได้ก็ไม่มา
อืม ถูกไหมเอ้ย
อะไรนะ
เปิดรับโรลีนี่เลย โลโรยแต่ว่า หน้าใกล้ว่าเป็นจานน่ะ เป็นจานเรายิบเองไม่จำได้เนี่ยเป็นโลโรยจริง
อืม
จานที่บ้านบ้านเรายิบไม่ได้
โหได้เลยนะ
มาช่วยเถอะ เรื่องอยู่เลยนะ
ลูกอะไรลูกอะไรลูกไม่เชื่อ
มันตั้งเป็นกลางๆเลยแต่ตอนนั้นมันเป็นได้ เป็นโลเป็นโล
งั้นก็ไอ้ก็แมวมันเหมือนไก่ดีมันไก่โลร้อยบ้างไหม
อืม
โลโรยในบ้านเราแค่โลโรย
ใช่ไหมไก่ดีมันนะมันเพื่อจะได้
ฮะ
มันเพื่อจะได้
ไม่ได้เลยมั้ง ไปนานๆมันเหนื่อยอ่ะ
ได้เลยแต่มันไม่กี่บาทโลโรย
อืม
แต่ว่าค่ายเป็นโลหน้าค่ายว่าเป็นจานมันจะเคยว่าเพื่อหัวมันได้เต็มใช่ไหม
เจ็ดแม่งกูมาอยู่บ้านสิบปี ว่า นั่นที่ยังรู้เราเดิม ไอ้ขึ้นปีเลย
อยากกินอยากเจ้าจ้านหรือก็พยายามมือมือถือก็ก็ กินข้าวก่อนข้าวยังฮะ กินพี่จุดไม่เกี่ยวเลยพี่
เอาข้างนอกวะข้างนอกเอา
ต้มนี่ต้มมาต้มมา
มันอย่างไรแอน
มางี้มา
นี่
ป้านนะ
นี่เจ็ดตัวไงแล้ว
อืม
ก็มึงมา
เอา
รู้มั้งนะ
ผมก็เรียกมามาหายไม่รู้ตรง
ว้าว ลองไป ยืนยืน